เอาล่ะครับ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงตัวละครที่หลายคนขอกันมาเยอะมาก ต่อเนื่องกันหลายคลิปมากๆ กับไซล็อก มนุษย์กลายพันธุ์คนหนึ่งที่พวกเราเนี่ยรู้จักกันเยอะ ถ้าผมไม่เล่าประวัติเธอก็คงจะไม่ดีแน่ แต่รับรองนะครับว่าวันนี้คุณจะกระจ่างเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้แน่นอน และถ้าคุณชอบใจปุ่ม Subscribe ที่อยู่มุมขวาล่างเนี่ยรบกวนกดเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากโค้ดส่วนลดจาก Advice สำหรับคนที่อยากจะถอยคอมใหม่ วันนี้มอนฮันวางขายแล้วนะครับ ถ้าเกิดอยากจะล่าแย้ให้ลื่นๆ ก็มาช็อปกันได้ แต่อย่าลืมใส่โค้ด Necross เพื่อรับส่วนลดกันด้วยนะครับ เพราะคุณจะประหยัดไปได้อีกเยอะเลย เศรษฐกิจแบบนี้เงินทองหายากอย่าไปซื้อของราคาเต็ม มีโค้ดให้ใช้ก็ใช้กันโลที่ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว เหตุผลที่ผมทำประวัติของไซล็อกช้ากว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยก็เพราะว่าผมพยายามจะหาวิธีเล่าให้มันเข้าใจง่ายๆ เพราะไซล็อกใน comic คนปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่เบสซี่แบรดด็อกอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันอยู่ และมันมีเหตุพัวพันมากมายที่ทำให้เกิดปัจจัยเหล่านี้ เอาว่าผมจะเล่าโดยการใช้เอลิซาเบธแบรดด็อกหรือว่าเบสซี่เป็นหลักก็แล้วกันนะครับ เธอเป็นลูกครึ่งที่พิเศษกว่าใครในโลกใบนี้ เพราะว่าพ่อของเธอเนี่ยเป็นคนจากต่างมิติคือเซอร์เจมส์แบรดด็อกซีเนียร์เนี่ยเป็นคนที่มาจากมิติที่เรียกว่า Otherworld ดินแดนแห่งเวทมนต์และตำนานอังกฤษ ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมมิติต่างๆ และเป็นที่ตั้งของกัปตันบริเตนคอร์กองกำลังปกป้องเสถียรภาพของพหุจักรวาล ในเวลาต่อมามีคำทำนายว่าเซอร์เจมส์แบรดด็อกซีเนียร์ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกกองพลกัปตันบริเตนจะให้กำเนิดทายาทที่จะกลายเป็นกัปตันบริเตนที่แข็งแกร่งพ่อมดเมอร์ลินจึงส่งเซอร์เจมส์มาที่โลกเพื่อแต่งงานกับเลดี้เอลิซาเบธและให้กำเนิดทายาท เจมี่แบรดด็อกทายาทคนแรกเนี่ยไม่มีคุณสมบัติที่จะกลายเป็นกัปตันบริเตนได้ แต่คุณสมบัติที่ว่าดันไปตกอยู่กับฝาแฝดเบสซี่กับไบรอัน ซึ่งจริงๆแล้วข้อมูลที่ถูกต้องระหว่างฝาแฝดคู่นี้ก็คือเบสซี่เป็นพี่สาวส่วนไบรอันที่เกิดทีหลังนิดหน่อยเนี่ยเป็นน้องชาย แม้จะเป็นฝาแฝดที่โตมาด้วยกันแต่เส้นทางชีวิตวัยรุ่นของเบสซี่กับไบรอันก็แตกต่างกันสุดขั้วสีผมเริ่มแรกของเบสซี่ก็คือสีบลอนด์เหมือนกับไบรอันนี่แหละ แต่ที่เราเห็นเป็นสีม่วงก็เพราะเธอย้อมผมนะครับ พออายุได้ สิบหก ปี เบสซี่เริ่มอาชีพนางแบบเพื่อไล่ตามความฝันจนกระทั่งวันหนึ่ง พลังกลายพันธุ์ของเธอก็ตื่นขึ้น พลังพื้นฐานของเบสซี่ก็คือพลังจิตนี่แหละครับ คือวันแรกที่พลังตื่นมาเนี่ย เบสซี่ได้ยินเสียงคน สิบหกจุดสาม ล้านคน ดังลั่นอยู่ในหัวแบบควบคุมไม่ได้ ทำให้เธอเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในอพาร์ตเมนต์หนึ่งเดือนเต็มๆกว่าทุกอย่างจะทุเลาลง เมื่อเติบโตกลายเป็นผู้ใหญ่ ไบรอันก็ได้รับการทดสอบและได้กลายเป็นกัปตันบริเตน ส่วนเบสซี่เนี่ย ระหว่างที่อาชีพนางแบบของเธอกำลังรุ่ง เรียกว่าดังเปรี้ยงปร้าง เธอก็ถูกทาบทามเข้าหน่วยสไตรค์ซึ่งเป็นหน่วยข่าวกรองของอังกฤษคล้ายๆหน่วยชิลของอเมริกานี่แหละครับ แต่หน่วยสไตรค์เนี่ยจะเน้นสมาชิกผู้ใช้พลังจิตเท่านั้น ในภารกิจหนึ่ง เบสซี่ได้รับมอบหมายให้แทรกซึมเข้าไปใน Hellfire Club ซึ่ง Hellfire Club เนี่ยเป็นองค์กรลับของอังกฤษที่คอยชักใยเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง โดยในกลุ่มนี้จะมีแต่คนรวยๆ และมีแต่ผู้มีอิทธิพลทั้งนั้น แต่ช่วงหลังๆเนี่ย Hellfire Club เริ่มที่จะสนใจที่จะใช้อำนาจของ mutant เพื่อยกระดับองค์กร แต่เดิมพ่อของเบสซี่เองก็เป็นสมาชิก Hellfire Club อยู่แล้วทำให้เธอสามารถแทรกซึมเข้าไปสืบข้อมูลได้ง่าย เพราะเบสซี่มีทั้งเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายลุ่มหลง ถ้าโดนสงสัยก็จะใช้พลังจิตควบคุมสถานการณ์ จะบงการคนหรือลบความทรงจำอะไรก็ว่าไปตามนั้น ระหว่างที่แฝงตัวอยู่ในองค์กร เบสซี่รู้สึกว่าการเป็นสายลับเนี่ยคือเรื่องง่ายๆ จนกระทั่งเธอได้เจอกับเทสซาหรือว่าเซธมนุษย์กลายพันธุ์อีกคนที่คอยรับใช้เซบาสเตียนชอ เทสซาได้มาเตือนเบสซี่ว่าให้ออกไปจากที่นี่ซะ เบสซี่ก็แบบแหม อีนางนี่นี่เป็นใครยะถึงมาสั่งฉัน ไม่รู้จักสายลับพลังจิตซะแล้ว ว่าแล้วเบสซี่ก็เลยใช้พลังจิตเล่นงานโบมโบมนะแต่จังหวะที่ใช้พลังจิตโจมตีเนี่ย เธอก็พบว่าจิตของเทสซานั้นแข็งแกร่งมากถึงขนาดสะท้อนพลังจิตของเบสซี่กลับมาได้ หลังจากที่พ่ายแพ้เป็นครั้งแรกเทสซาก็เปิดเผยตัวเองว่าเธอเนี่ยก็เป็นสายลับที่ชาวเซเวียส่งมาสืบเหมือนกัน แถมยังเตือนเบสซี่ว่า Hellfire Club เต็มไปด้วยความชั่วร้ายที่อันตรายถึงชีวิต มันไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่มือใหม่อย่างเบสซี่จะมาล้อเล่นได้ทำให้เธอต้องถอนตัวออกจากภารกิจ การสิ้นสุดบทบาทในองค์กรสไตรค์เกิดขึ้นตอนที่วิกเซนเจ้าแม่อาชญากรรมของอังกฤษอยากจะยึดหน่วยงานนี้ไว้ใช้ซะเอง เธอจึงจ้างสเลมาสเตอร์นักฆ่าฝีมือดีให้มากำจัดพวกพลังจิตให้หมด ซึ่งจริงๆแล้วเบสซี่เองก็เป็นเป้าหมายหนึ่งละครับ แต่เบสซี่กับไบรอันเนี่ยมีสัมพันธ์ฝาแฝดที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้เมื่ออีกคนกำลังจะมีภัย ไบรอันหรือกัปตันบริเตนจึงมาช่วยพี่สาวเอาไว้ได้ทันเวลา หลังจากที่หน่วยสไตรค์ล่มสลายก็มีหน่วย อาร์ ซี เอ็กซ์ เกิดขึ้นมาใหม่ ซึ่ง อาร์ ซี เอ็กซ์ ก็มาทาบทามให้ไบรอันเข้าร่วม แต่ไบรอันปฏิเสธเพราะอุดมการณ์หลายเรื่องเนี่ยไม่ตรงกัน ดังนั้น อาร์ ซี เอ็กซ์ จึงหันไปทาบทามเบสซี่ให้ขึ้นมารับตำแหน่งกัปตันบริเตนแทน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะฮีโร่ครั้งแรกของเบสซี่ก็คือการเป็นกัปตันบริเตนนี่แหละครับ เธอทำงานในฐานะสัญลักษณ์ของอังกฤษ แต่ก็ยังไม่วายต้องเจอกับความอาฆาตของวิกเซนที่หลอกล่อเบสซี่ให้ไปติดกับดัก เธอถูกสเลมาสเตอร์ทำร้ายอย่างหนัก ถูกควักลูกตาทั้งสองข้าง แต่ไบรอันก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของพี่สาว เขาจึงตรงมาช่วยและพอเห็นเบสซี่ถูกทำขนาดนี้ ไบรอันก็ถูกความโกรธเข้าครอบงำ จนลงมือฆ่าสเลมาสเตอร์ด้วยการใช้หินทุ่มใส่กระบาลซะให้มันจบๆไป หลังจากที่เสียการมองเห็นองค์กร อาร์ ซี เอ็กซ์ ก็เสนอว่าจะใส่ดวงตาเทียมให้ แต่เบสซี่ก็ไม่เอาครับ เพราะว่าเธอเนี่ยสามารถมองเห็นด้วยการใช้พลังจิตได้อยู่แล้ว อ้าว ลูกตาโดนควักแบบนี้ทำไมเราถึงยังเห็นไซล็อกมีลูกตาเหมือนคนปกติล่ะ ก็เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเธอก็ถูกโมโจ เจ้าแห่งโมโจเวิร์สลักพาตัวไปนะสิจ๊ะเบสซี่ถูกล้างสมองจับใส่ตาเทียมแล้วให้แสดงละครติ๊งต้องในบทบาทของตัวละครชื่อไซล็อกเพื่อสร้างความบันเทิงให้แก่สิ่งมีชีวิตในโมโจเวิร์สก่อนจะถูกทีม New Mutant ช่วยออกมา คือช่วงแรกๆนะครับเบสซี่เนี่ยไม่ใช่ตัวละครหลักที่กะจะปั้นมาเป็นดาวรุ่งอยู่แล้ว ก็เป็นแค่ตัวละครสมทบเท่านั้นเอง ดังนั้นบทบาทที่เธอได้เนี่ยก็จะรันทดหน่อยๆ คอยให้คนนู้นคนนี้มาช่วยตลอด ซึ่งหลังจากที่กลับมาได้ปุ๊บ เบสซี่ก็กลับมามองเห็นอีกครั้งด้วยตาเทียมที่โมโจใส่ให้ และได้อาศัยอยู่ที่ X-Mansion เนื่องจากเธอก็เป็นมนุษย์กลายพันธุ์คนหนึ่ง ระหว่างที่อาศัยอยู่ใน X-Mansion ก็เกิดเหตุการณ์ที่กลุ่ม Marauder เริ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกมอลล็อกส์มนุษย์กลายพันธุ์ที่หลบเร้นจากสังคมอยู่ในท่อระบายน้ำ โดยในช่วงเวลานี้นะครับเบสซี่ก็ใช้พลังจิตสื่อสารแจ้งข่าวแก่สมาชิก X-Men ให้รู้ความเคลื่อนไหวต่างๆ ประสานงานให้หน่วยรบลงพื้นที่ และจังหวะที่เซเบอร์ทูธบุก X-Mansion มาเพื่อทำลายเซเลโบร เบสซี่ได้ใช้ทุกอย่างที่มีต่อสู้กับวายร้ายอย่างกล้าหาญ ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้เธอกลายเป็นไซล็อก สมาชิกคนหนึ่งของ X-Men อย่างเป็นทางการ ดูนี่สิครับ นี่คือชุดฟอร์มแรกของไซล็อกที่คนยุคนี้แทบจะไม่ได้เห็นกันแล้ว ว้าว หัวพี่จะตีโป่งไปถึงไหน หลังจากที่เข้าร่วมกับ X-Men ไซล็อกก็ผ่านเหตุการณ์มากมายทั้งดีและร้ายพร้อมกับเพื่อนร่วมทีม แต่หลังจากที่ X-Men ถูกนิมรอดเซนติเนลโจมตีจนเกิดการสูญเสียมากมาย จนทุกคนต้องพากันหนีหัวซุกหัวซุน ไซล็อกกลายเป็นผู้นำของเหล่า X-Men ที่เหลืออยู่และด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไซล็อกได้มองเห็นนิมิตว่าเพื่อนๆในทีม X-Men กำลังจะถูกริเวอร์หน่วยล่ามนุษย์กลายพันธุ์ฆ่าตายหมดทั้งทีม และปรากฏว่าไม่นานหลังจากนั้นเนี่ย พวกริเวอร์ดันโผล่มาไล่ฆ่า X-Men จริงๆซะด้วย เธอจึงใช้อัญมณีซีสเพอริลัส ไอเทมโบราณที่มีอำนาจในการมอบโอกาสให้ใครก็ตามได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่คนคนนั้นก็จะถูกลบความทรงจำไปทั้งหมด คือตอนแรกเบสซี่ก็ไม่อยากใช้วิธีนี้หรอกครับ แต่ถ้ายังดื้อแบบนี้เนี่ยทุกคนจะตายกันหมดแง่ๆ เธอจึงใช้พลังจิตควบคุมโคลอสซัส แดสเลอร์ โรกและฮาวอกให้เดินผ่านประตูมิติไป รวมถึงตัวเธอเองก็ด้วย ทำให้ทุกคนรอดตายแต่ไม่มีใครที่มีความทรงจำของ X-Men เหลืออยู่เลย และต่างคนต่างก็แยกย้ายไปใช้ชีวิตตามเส้นทางของตัวเอง หลังจากที่เดินผ่านประตูมิติของซีดเพอริลัส ไซล็อกที่ความจำเสื่อมก็ไปโผล่ที่เกาะแห่งหนึ่งในทะเลจีนใต้และถูกมัตสึโอะซึรายาบะเจ้าพ่อแก๊งเดอะแฮนจับตัวเอาไว้ ความซวยก็คือตอนนั้นคันนงคนรักของมัตสึโอะกำลังอยู่ในภาวะสมองตาย ดังนั้นเขาจึงขอให้สไปรัลสลับวิญญาณของคันนงเข้าไปใส่ในร่างของเบสซี่ แต่สิ่งที่สไปรัลทำมันไม่ใช่แค่สลับวิญญาณ แต่ความทรงจำและบุคลิกของทั้งคู่ยังปะปนกัน เหมือนเอาดินน้ำมันมาขยำรวมแล้วแบ่งครึ่งกระบวนการนี้ทำให้คันนงได้พลังจิตที่หลงเหลืออยู่ในร่างของเบสซี่ไปครึ่งหนึ่ง ส่วนเบสซี่เองก็ได้ทักษะของนินจามา เพราะคันนงเป็นชาวญี่ปุ่นที่ถูกนินจาฝึกให้เป็นนักฆ่ามาตั้งแต่ยังเด็ก พอเกิดเหตุการณ์ที่สองคนสลับตัวรักสลับขั้วกันเนี่ย คำถามต่อมาก็คือ ถ้าคันนงอยู่ในร่างไซล็อก แล้วเบสซี่ที่อยู่ในร่างคันนงล่ะกลายเป็นอะไร ในตอนนั้นนะครับ เบสซี่กลายเป็นนักฆ่าที่มีสมญานามว่าเลดี้แมนดาริน เนื่องจากเดอะแฮนด์ได้ส่งเธอไปทำงานรับใช้แมนดาริน ซึ่งจากการทดสอบ เบสซี่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างไร้ที่ติ สามารถไปถล่มแก๊งคู่แข่งของแมนดารินที่ฮ่องกงได้อย่างราบคาบ นอกจากนี้เธอยังเริ่มพัฒนาทักษะในการต่อสู้เชิงรุก และการสร้างคมมีดจากพลังจิตขึ้นมาใช้ในการต่อสู้ พอเคลียร์พวกกระจิบกระจ้อยได้แล้ว เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นก็คือการกำจัดวูเวอรีนและจูบิลีที่มาโตเต๋อยู่ในถิ่น ซึ่งระหว่างที่สู้กัน โลแกนดันฟันหน้ากากของเลดี้แมนดารินจนแตก และเห็นว่าศัตรูภายใต้หน้ากากก็คือไซล็อกที่หายตัวไป บทสรุปของการต่อสู้ครั้งนี้ก็คือไซล็อกดันใช้ดาบพลังจิตแทงหัวของโลแกนทำให้เธอมองเห็นเรื่องราวผ่านจิตของวูเวอรีนและจำได้อีกครั้งว่าเธอไม่ใช่นักฆ่า แต่เป็นเบสซี่แบรดด็อกแห่งทีม X-Men ดังนั้นเธอจึงหลบหนีจากแก๊งเดอะแฮนด์ไปพร้อมกับโลแกนและจูบิลี ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงชีวิตของไซล็อกที่ชวนงงและสับสนอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าในไทม์ไลน์เนี่ยมันเหมือนจะมีไซล็อกอยู่สองคนในเวลาเดียวกันคือเบสซี่และคันนงที่ต่างคนต่างก็คิดว่าตัวเองเป็นไซล็อกด้วยกันทั้งคู่ พอเบสซี่ได้กลับไปอยู่กับ X-Men เธอก็ได้สังกัดทีมบลูของไซคลอปแล้วก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น เพราะไซล็อกเนี่ยดันไปอ่อยสกอตจนถึงขั้นประกบริมฝีปากจูบกันดูดดื่มจวบจ้าบทำให้เธอมีปากเสียงกับจีนเกร แถมวันนั้นคันนงก็ปรากฏตัวออกมาแล้วบอกว่า เฮ้ย ฉันต่างหากเบสซี่แบรดด็อกตัวจริง โอละพ่อ งานนี้ทำเอา X-Men เหวอแดกกันทั้งทีม เพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องการสลับตัวของสองคนนี้มาก่อน พอหมดปัญญาจะแยกว่าใครเป็นตัวจริง X-Men ก็เลยต้องมีไซล็อกสองคนอยู่ในทีม ซึ่งมันให้ความรู้สึกกระอักกระอ่วนโคตรๆนะครับ เพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างเคลมว่าตัวจริงก็คือฉันไง ขนาดเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อไปถามอาจารย์ของคันนงว่าตกลงใครคือคันนง ใครคือไซล็อกกันแน่ อาจารย์ก็บอกว่าทั้งสองคนน่ะเป็นเบสซี่และคันนงด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ เพราะว่าจิตของพวกเธอเนี่ยมันปนกันจนแยกไม่ออก อ่ะพอได้คำตอบแบบนี้นะครับเบสซี่กับคันนงก็อยู่ในทีม X-Men กันต่อ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ตัวละครคันนงในร่างเบสซี่ก็ติดเชื้อ Legacy ไวรัส ซึ่งถ้า mutant คนไหนติดเชื้อนี้เข้าไปในยุคนั้นเนี่ย การันตีว่าตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ แต่ก่อนที่คันนงจะตายเพราะไวรัส เธอเดินทางไปพบกับมัตสึโอะซึรายบะ เพื่อขอให้เขาฆ่าเธอซะก่อนที่ไวรัสจะพรากชีวิตของเธอไปอย่างน้อยได้ตายด้วยมือของคนรักมันก็โอเคอยู่แหละนะครับ ซึ่งหลังจากที่คันนงเสียชีวิตลง เบสซี่แบรดด็อกก็ได้พลังจิตอีกครึ่งหนึ่งกลับคืนมา ความทรงจำก็สมบูรณ์อีกครั้ง แถมทักษะการต่อสู้แบบนินจาก็ยังอยู่ ร่างของคันนงที่เธอใช้อยู่ก็ไม่ต้องใส่ตาเทียม เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เบสซี่มีแต่ได้กับได้และยังอัปเกรดให้เธอกลายเป็นไซล็อกแบบที่เรารู้จักกันแม้จะชวนงงไปนิดหน่อยก็ตาม อย่างที่ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยไซล็อกใน comic ไม่ใช่เบสซี่อีกแล้ว แต่เบสซี่จะกลายเป็นอะไรและใครจะมาเป็นไซล็อกอ่ะไปกันต่อ ในช่วงที่ทุกคนพยายามตามหาวูล์ฟเวอรีนที่มาดิปัว ไซล็อกก็ถูกโจมตีโดยแซฟไฟสติกส์ซึ่งเป็น mutant สายดูดพลังชีวิต คือไซล็อกเนี่ยโดนดูดพลังจิตซะจนแบบแห้ง แห้งจนเหลือแต่ร่างเปล่าๆ คุณผู้ชมทดไว้ในใจก่อนนะครับว่าร่างนี้คือร่างของคันนง หลังจากที่โดนดูดเข้าไป จิตที่มีพลังของไซล็อกก็ไปโผล่ในโลกของจิต ซึ่งเป็นแดนรวมวิญญาณที่แซฟไฟดูดมากองรวมกันที่นี่ และสิ่งที่เธอได้พบก็คือ เศษวิญญาณของโลแกนที่ถูกดูดเข้ามาเมื่อหลายปีก่อน แถมยังมีวิญญาณของผู้คนมากมาย ที่แซฟไฟพรากชีวิตมาตลอดหลายสิบปี ซึ่งวิญญาณอาฆาตของผู้คนในนั้นเนี่ย ก็พากันร้องขอให้เธอช่วยล้างแค้นให้หน่อย เบสซี่จึงใช้พลังจิตของเธอระเบิดภพวิญญาณของแซฟไฟจนแซฟไฟเนี่ยร่างกายแตกเป็นเสี่ยงๆและพอออกมาได้ปุ๊บเบสซี่แบรดด็อกก็สร้างร่างของตัวเองขึ้นมาใหม่แบบโมเลกุลต่อโมเลกุลทำให้เธอไม่ต้องอาศัยอยู่ในร่าง หรือมีอะไรยึดโยงกับคันนงอีกต่อไปแล้ว อีกด้านหนึ่งวิญญาณของคันนงก็กลับเข้าสู่ร่างกายที่ว่างเปล่าทำให้เธอคืนชีพในเวลาเดียวกัน เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงทางแยกระหว่างสองตัวละครนี้สักที คือหลังจากที่คืนชีพมาในร่างตัวเองปุ๊บเนี่ย ไซล็อกก็กลับไปร่วมทีม X-Men และใช้พลังของเธอต่อสู้เพื่อความถูกต้อง พอมิวแทนเริ่มสร้างประเทศคราโคอา จุดเปลี่ยนในชีวิตของเบสซี่ก็มาถึงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเธอรู้ว่าคันนงกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เบสซี่ก็เลยตัดสินใจทิ้งสมญานามไซล็อกไปเลย เพราะว่าตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย บทบาทของไซล็อกส่วนใหญ่เป็นช่วงเวลาที่เธออยู่ในร่างของคันนงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจดไว้เลยนะจ๊ะว่า จากนี้เนี่ยถ้าเห็นไซล็อกใน comic เล่มใหม่ๆ นั่นไม่ใช่เบสซี่แต่เป็นคันนงนินจาญี่ปุ่นที่ใช้ชื่อไซล็อกอย่างเป็นทางการ ระหว่างที่อาศัยอยู่ในคราโคอา เบสซี่ได้รับภารกิจให้ไปตรวจสอบสัญญาณจากประตูมิติของ Otherworld ที่พยายามทะลุมายังเกาะคราโคอา เธอจึงเดินทางไปปรึกษาไบรอัน ซึ่งไบรอันเองก็กำลังจะเดินทางไป Otherworld เพราะถูกเรียกตัวเหมือนกัน ไหนๆเบสซี่ก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้อยู่แล้ว สองพี่น้องจึงเดินทางไปที่ Otherworld ด้วยกัน พอไปถึงปุ๊บสองแฝดก็ถูกมอร์แกนเลอเฟเล่นงานในทันที โดยเฉพาะไบรอันหรือกัปตันบริเตนเนี่ยเรียกว่าตกอยู่ใต้การควบคุมของมอร์แกนไปแล้วเรียบร้อย แต่ก่อนที่เขาจะกลายเป็นทาสนางแม่มดไปอย่างสมบูรณ์ ไบรอันได้ส่ง Amulet of Right หรือเครื่องรางแห่งความถูกต้อง ซึ่งเป็นเครื่องกำเนิดพลังของกัปตันบริเตนให้แก่เบสซี่ทำให้เธอได้รับพลังของกัปตันบริเตนมา หลังจากกลับมาที่โลก เบสซี่พยายามรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อกลับไปช่วยไบรอันอีกครั้ง แต่เธอก็ยังทำไม่สำเร็จ จิตของไบรอันถูกควบคุมโดยสมบูรณ์และกลายเป็นศัตรูที่แข็งแกร่งจนเบสซี่ต้องล่าถอยออกจาก Otherworld อีกครั้งหนึ่ง การสูญเสียไบรอันที่กลายเป็นลูกสมุนของมอร์แกนเลอเฟทำให้ราชวงศ์อังกฤษให้การรับรองเบสซี่แบรดด็อกในฐานะกัปตันบริเตนคนใหม่ และเบสซี่ก็ได้ก่อตั้งทีม Excalibur โดยมีอโพคาลิปส์ โรก จูบิลี แกมบิต และพีทวิสดอมเป็นสมาชิก ในฐานะของกัปตันบริเตน หน้าที่ที่เธอต้องแบกรับก็คือการเป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างคราโคอา Otherworld และปกป้องดินแดนของอังกฤษภารกิจสำคัญตอนนี้ก็คือการช่วยเหลือไบรอันจากเงื้อมมือของมอร์แกนเลอเฟให้ได้ โดยอโพคาลิปส์ได้วางแผนพาพรรคพวกบุกปราสาทนางแม่มดได้สำเร็จ แต่ในการต่อสู้นั้นเบสซี่ได้ลงมือฆ่าน้องชายของตัวเองโดยไม่ตั้งใจ หลังจากเอาชนะมอร์แกนเลอเฟได้แล้ว อโพคาลิปส์ก็ได้แต่งตั้งเจมี่แบรดด็อก พี่ชายคนโตของตระกูลแบรดด็อกขึ้นเป็นราชาแห่งอวาลอน และจากนั้นเบสซี่ก็ไปขู่เข็นพี่ชายให้ชุบชีวิตไบรอันขึ้นมา แม้ไม่มีคุณสมบัติที่จะได้เป็นกัปตันบริเตน แต่เจมี่แบรดด็อกก็เป็น mutant ระดับโอเมก้าที่ความสามารถส่วนหนึ่งก็คือการชุบชีวิตคนตายนี่แหละครับ ดังนั้นไบรอันจึงฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง หลังจากจบเรื่องทั้งหมดเบสซี่ก็พยายามจะคืนตำแหน่งกัปตันบริเตนให้ไบรอัน แต่ไบรอันก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่สามารถกลับไปเป็นกัปตันได้อีกแล้ว คือต้องเล่าอย่างนี้ครับ การจะได้รับตำแหน่งกัปตันบริเตนที่แท้ทรูเนี่ย คนคนนั้นจะต้องเข้ารับการทดสอบ โดยจะให้ผู้มีคุณสมบัติเลือกไอเทมสองอย่างระหว่างดาบแห่งพลังและเครื่องรางแห่งความถูกต้อง คนที่มีคุณสมบัติจะเป็นกัปตันบริเตนทุกคนจะเลือกเครื่องรางแห่งความถูกต้องเสมอ แต่ตอนนี้ไบรอันได้แปดเปื้อนคำสาปชั่วร้ายของมอร์แกนเลอเฟเข้าซะแล้ว เขาจึงเลือกที่จะใช้ดาบแห่งพลังและขอให้เบสซี่เป็นกัปตันบริเตนต่อไป ในฐานะกัปตันบริเตน เบสซี่ต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวมากมายทั้งปัญหาของ mutant บนเกาะคราโคอา การเมืองของอังกฤษและอาร์เธอร์เวิลด์ซึ่งมันเพิ่มความแฟนตาซีให้ตัวละครตัวนี้มากๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับเธอให้เป็นกัปตันหรอกนะครับ แม่มดขาวแซทเทอร์ไนผู้ปกครอง Starlight Citadel ปราการที่คอยรักษาเสถียรภาพ multiverse คนปัจจุบัน เกิดอยากจะปรับปรุงกองกำลังกัปตันบริเตนด้วยการดันไบรอันให้กลับมาเป็นกัปตันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยถูกใจเบสซี่สักเท่าไหร่ แต่จังหวะที่จะริบเครื่องรางความถูกต้องคืน เบสซี่กลับทำลายมันทิ้งทำให้แซทเทอร์ไนโกรธมากๆ แต่ยังไงก็ตามโดยความที่อยากจะดันไบรอันสุดๆ แซทเทอร์ไนก็เลยสร้างดาบสตาร์ไลท์ขึ้นมาใหม่เพื่อใช้แทนเครื่องรางที่ถูกทำลายไป พอได้เห็นดาบสตาร์ไลท์นะครับไบรอันก็ออกอาการปลื้มแบบสุดๆ เออ ผมเนี่ยรักท่านหญิงที่สุดเลยนะครับ ผมจะได้กลับไปเป็นกัปตันบริเตนแล้ว จากนั้นก็ทำทีเหมือนจะเริ่มฉาก love scene ซึ่งจังหวะที่แซทเทอร์ไนกำลังเคลิ้มไบรอันก็ส่งสัญญาณให้เบสซี่ขโมยดาบสตาร์ไลท์ไปซะ แม้แซทเทอร์ไนจะไม่พอใจนักก็ตาม เบสซี่ก็กลายเป็นกัปตันบริเตนที่มีดาบศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ซึ่งเป็นภาพลักษณ์ใหม่หลังจากปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา อีกด้านหนึ่ง เมอร์ลินผู้เคยปกปักรักษาอาร์เธอร์เวิลด์ก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดที่อำนาจของตัวเองเนี่ยถดถอยลงเรื่อยๆ เพราะว่าสูญเสียอำนาจการปกครอง Starlight Citadel ให้แม่มดขาวแซทเทอร์ไนนอกจากนี้เมอร์ลินก็ไม่พอใจที่เบสซี่ซึ่งเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เนี่ยได้ครองตำแหน่งกัปตันบริเตนคนปัจจุบัน พอเริ่มผ่านปุ๊บเมอร์ลินก็เป่าหูยุยงให้ราชวงศ์ต่างๆในอาร์เธอร์เวิลด์เนี่ยหันมาชิงชังแม่มดกลายพันธุ์และรวบรวมเหล่ากองกำลังก่อรัฐประหารยึดอำนาจคืนจากแม่มดขาว คิงอาเธอร์เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าร่วมในสงครามนี้นะครับ สาเหตุก็คือคิงอาเธอร์เนี่ยมีลูกชายอยู่คนหนึ่งชื่อมอร์เดรดซึ่งไอ้มอร์เดรดเนี่ยเป็นคนที่ชั่วช้าสามานและก็เป็น mutant ทำให้คิงอาเธอร์เชื่อแบบเหมารวมว่าพวก mutant เนี่ยเป็นภัยต่ออั t เทอร์เวิลด์แน่ๆ เขาจึงร่วมกับเมอร์ลิน ก่อสงครามชิงป้อมปราการสตาร์ไลท์ศูนย์กลางการปกครองของอั t เทอร์เวิลด์จากแซเทอร์ไนและตั้งเป้าว่าจะกวาดล้างเหล่า mutant ออกจากดินแดนแห่งนี้ให้เกลี้ยง แม้จะเจอแรงต้านจากผู้ปกครองคนเก่านะครับ แต่กัปตันบริเตนคนนี้เนี่ยยังไงก็ยืนข้าง mutant ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว จะมาเหยียดพวกกลายพันธุ์ว่าเป็นพวกอันตรายเนี่ยมันก็ต้องเจอกันหน่อย ระหว่างสงครามเบสซี่ต้องดวลดาบกับคิงอาเธอร์แบบตัวต่อตัว แถมเมอร์ลินยังขี้โกงด้วยการใช้เวทมนต์ลบพลังกัปตันบริเตนชั่วคราว แต่ด้วยทักษะอันยอดเยี่ยมที่เธอมีทำให้เธอสามารถชนะคิงอาเธอร์ในการดวลดาบได้สำเร็จ ระหว่างที่ทำสงคราม กัปตันบริเตนได้เห็นว่าพวกผู้มีอำนาจในอาร์เธอร์เวิลด์อย่างเมอร์ลินหรือว่าแซทเทอร์ไนก็ตาม พวกนี้มักจะวางแผนเพื่อให้ตัวเองได้เป็นผู้ควบคุมกองกำลังกัปตันบริเตนก็เท่านั้น พอเบสซี่นำกองพลกัปตันบริเตนและกองทัพ mutant จากคราโคอาเข้าต่อสู้จนชนะสงคราม เธอก็ได้ตัดสินประหารชีวิตเมอร์ลินสำหรับอาชญากรรมที่เขาก่อและประกาศในฐานะผู้นำของกองกำลังกัปตันบริเตนว่าจากนี้ไปกองกำลังจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของใครอีก เพราะว่าเธอเนี่ยจะเป็นผู้นำกองพลกัปตันบริเตนทำหน้าที่ปกป้อง multiverse และนี่ก็คือบทบาทในปัจจุบันของเบสซี่แบรดด็อกที่ไม่ใช่ไซล็อกอีกต่อไปแล้ว สำหรับพลังและความสามารถของเบสซี่เนี่ยนะครับ ความโดดเด่นของเธอก็คืออาวุธพลังจิตต่างๆก็จริง แต่อย่าลืมว่าเธอคือผู้ใช้พลังจิตที่เก่งกาจคนหนึ่ง หากรวมกับทักษะการต่อสู้แล้ว เธอจึงเป็นนักฆ่าที่อันตราย ใบมีดพลังจิตเป็นพลังจิตรวมศูนย์ที่เธอมักจะใช้มันทำลายจิตใจและระบบประสาทของศัตรูด้วยการแทง ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเรื่องราวของเบสซี่แบรดด็อกจากไซล็อกสู่กัปตันบริเตน และผมหวังว่าเราจะเข้าใจตัวละครตัวนี้ว่าไทม์ไลน์ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันสักนิดจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยล่ะครับ และในสัปดาห์หน้านะฮะ ผมมีมนุษย์กลายพันธุ์คนหนึ่งที่อยากจะเล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังมากๆ คือผมเนี่ยเชื่อว่าคุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อตัวละครตัวนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำ แต่พลังกลายพันธุ์ของเธอเนี่ยน่าสนใจโคตรๆ เพราะพลังของเธอจะไม่มีวันทำให้เธอแพ้ใครทั้งสิ้น ถ้าไม่อยากพลาดก็กดซับกดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวไปละครับ บ๊ายบายจ้า ไปเล่นมอนฮันก่อน